สวัสดีค่ะ EP 7ชอบโชว์ชอบแสดงชอบ คือสร้างความสุขให้ผู้อื่น แต่คนนอกบ้านนะไม่ใช่ในบ้านแสดงโชว์ ศักยภาพ โอ้ยดูสิฉันแบบ แสดงความแบบเป็นมิตรภาพ จริงใจอ่อนน้อม ละเล่นอะไรเงี้ย กับบุคคลอื่น นอกบ้านนะไม่ใช่ในบ้านนะในบ้านแล้วก็คือ มรณะ ตอนนี้แหละคะสิ่งที่เขาทำแล้วก็คือ เอาง่ายๆเปรียบเทียบนะสมมติเป็นผู้หญิงใช่ไหมแรดใช่ไหมผู้ชายอะไรเขาเรียกว่าเจ้าชู้ การแสดงออกทำแบบนั้นอ่ะ พยายามแบบ แสดงความเจ้าชู้ผู้หญิงก็คือแสดงความแรดเอาง่ายๆไม่ต้องออม ไม่ต้องแปลยากนั่นแหละ แต่ตอนนี้ก็คือ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นก็คือ ตกมรณะ ก็ไม่รู้นะเกิดอะไรขึ้นต้องมารอดูให้ขยายค่ะกุ้ง เกิดอะไรขึ้นนะคะกุ้ง ไม่รู้สงสัยโดนหลอกการเงินมั้ง อยู่ท่าแล้วอ่ะเพราะการเงินอยู่ในหัวไง อยู่ข้างบน น่าจะโดนหลอกเรื่องเงิน